สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องแฟนเพจพี่น้อง FC นะคะว่าจะเป็นทางแฟนเพจทางช่อง YouTube นะคะมื้อนี้ยายไฝมาทักทายพี่น้อง วันอังคารนะคะ วันสบายสบายใส่เสื้อสีชมพูนะคะมื้อนี้ยายไฝสิพาพี่น้องมาเบิ่งอีกมุมหนึ่งในชีวิตของยายไฝที่พี่น้องยังบ่ทันได้เคยเห็นหรือบางคนเห็นแล้วรู้แล้วนะคะ คือยายไฝนี่เป็นคนหนึ่งที่มักสะสมของเก่า ค่ะบ่ว่าสิเป็นพระเครื่อง <laughs> บ่ว่าสิเป็น ของเก่าๆกระเป๋า กระเป๋าพระเครื่องแล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งที่ยายไฝมักสะสมซึ่งหลายๆคนลืมไปแล้วแล้วก็ทิ่มไปแล้วพร้อม แต่ทุกวันนี้ชั่วโมงนี้ หวนกลับมามีคุณค่าอีกครั้งหนึ่งนะคะในชมรมในแฟนเพจ ในกลุ่มนะคะ นั่นก็คือเทปคาสเซ็ตครับพี่น้องม้วนเทปหรือเครื่องเล่นเทปกลับมานิยมอีกครั้งหนึ่งครับพี่น้องเทปบางม้วนมีราคาพุ่งขึ้นมาหลักหมื่นก็มี นะคะ หมอลำบางม้วนที่หายากๆพุ่งขึ้นมาอยู่ในราคา 2-3 พันก็มีค่ะพี่น้อง เดี๋ยวยายไฝจะพาไปเบิ่งว่ายายไฝมีม้วนเทปแบบใดแน่ สะสมไว้ตะโดนปานใดแล้ว พี่น้องสิเคยได้ฟังบ่นะคะมาเบิ่งค่ะพี่น้องว่ายายไฝมีม้วนเทปหลายปานใดนะคะ เริ่มจากมุมนี้ค่ะพี่น้อง มุมนี้เป็นมุม สะสมอีกมุมหนึ่งที่ยายไฝสะสมไว้นะคะส่วนใหญ่สิเป็นหมอลำ นะคะเป็นหมอลำรุ่นเก่าๆค่ะ ที่อยู่ข้างบนนี่คือม้วนเทปสามพลังสาวเด้อพี่น้องเด้อนี่ค่ะสามพลังสาวพิมพ์ใจพ่วงปากกาแจ่มนภานะคะซึ่งเป็นหมอลำดังเมืองร้อยเอ็ดค่ะพี่น้องในยุคนั้นปี 2523ฮอดปี 2530 นี่โอ้ยดังคักระเบิดระเบ้อเลยนะคะสำหรับคณะสามพลังสาว พิมพ์ใจเพชรพลานชัยพวงผกาแจ่มนภาเพชรพลานชัยนะคะซึ่งเป็นพี่กับน้องกันครับพี่น้อง อันฟังท่านนี้นี่คือเจ้าแม่ซีไหนี่คือเจ้าแม่ลำแพนที่ดังที่สุดในภาคอีสานนะคะขวัญตาฝ่าสว่างแล้วก็โซนทางนี้ก็สิเป็นเพลงแบบอมตะนะคะเพลงอมตะเพลงหวาน นะคะพี่น้องนี่ ยายไฝสิเฮ็ดเป็นโซนเป็นโซนไว้เวลาหามันจังบ่หายากนะคะ แล้วก็ทางนี้ก็สิเป็นม้วนเทปลูกทุ่งแน่ หมอลำลูกทุ่งอันนี้ก็สิเป็นพินิจสาธิตทองจันทร์เดือนเพ็ญอำนวยพรชุดคู่รักคู่ชื่นหายากคักเดี๋ยวนี้พี่น้องเนี่ยเพราะว่ามันโดนแล้วนะคะ เทปชุดนี้จะออกประมาณปี 2530 นะคะคู่รักคู่ชื่นนี่ ค่ะ เทปมหาสนุกเพชรพินทองนะคะสำหรับเครื่องเล่นเทปผู้ลางคนว่ายายไฝมีม้วนเทปหลายๆเราเอาไปเปิดใส่มันเปิดได้อยู่บ่นี่ค่ะเครื่องเล่นเทปนะคะยังเปิดได้สบายนะคะเครื่องเล่นเทปข้างล่างนี่ก็อีกเครื่องนึงค่ะ นี่ แล้วก็ม้วนเทปทางนี้อีกค่ะพี่น้อง นี่คือม้วนของฮันนี่ศรีอีสานนะคะฮันนี่ศรีอีสานนี่ยายไฝฮันนี่นี่สิเป็นศิลปินที่เพิ่นเสียชีวิต เพิ่นมีอัลบั้มออกมาแค่2ชุดนะคะเป็นชุดน้ำตาล้นบนที่นอนแล้วก็ว่อนพี่มีรักเดียว นะคะ แล้วก็ม้วนแสดงสดแต่ว่ายายไฝซื้อสะสมไว้เป็น10เลยนะคะนี่ เป็น10ม้วนเลยนะคะฮันนี่ศรีอีสาน ชุดเดียวกันนั่นล่ะซ้ำกันนั่นล่ะค่ะแต่ยายไฝซื้อเก็บไว้เพื่อว่าคันสมมุติว่าม้วนนี้มันชำรุดมันเปิดฟังบ่ได้เฮาก็ได้เปิดอีกม้วนหนึ่งจังซี่นะคะชุดวอนพี่มีรักเดียวนี่มี2ม้วนนะคะนี่วอนพี่มีรักเดียว ค่ะ นี่ วอนพี่มีรักเดียวนะคะ โอ้ตายขอโทษค่ะเอื้อย <laughs> มี2ม้วนนะคะวอนพี่มีรักเดียวปกสวยๆค่ะ นี่ค่ะ เครื่องเล่นเทปเครื่องนี้นี่แฟนเพลงส่งมาให้เด้อพี่น้องเด้อนี่ FC เพิ่นส่งมาให้เพิ่นว่ามัน คืออยู่ตอนอยู่นำเพิ่นน่ะมันใช้บ่ค่อยได้มันเปิดได้แต่วิทยุยายไฝก็เอามาซ่อมเอานะคะตอนนี้ก็ใส่เทปได้ทั้งสองเนี่ยใส่เทปได้ทั้งสองหน้าเทปเลยนะคะนี่ เนี่ย เอาม้วนเทปใส่ในนี้นะคะสองหน้าเทปเลยแล้วก็อันนี้ยายไฝซื้อตั้งแต่ปี 2534 ค่ะเป็นเครื่องเล่นเทปเครื่องแรกที่ยายไฝซื้อ ด้วยเงินที่หามาได้จากเงินเดือน700 บาท เงินเดือน700 บาทพี่น้องปี 2534 นะคะ นี่ยายไฝไปซื้ออยู่สะพานควาย เครื่องนี่ 2,600 บาทคันมันซุมื้อนี้ก็เป็นหมื่นล่ะค่ะพี่น้องคุณค่าของเงินในช่วงนั้นเนาะค่ะเนาะอันนี้ เนชั่นแนลนี่ดังดีเด้อค่ะนี่ห้างซื่อๆแต่ว่าดังดียายไฝไปนวดแล้วบัดนี้ไปเห็นของเพิ่นก็เลยถามเพิ่นว่าวิทยุเทปเครื่องนี้ได้ใช้บ่เพิ่นก็เลยบอกว่าบ่ได้ใช้แล้วเพิ่นก็เลยเอาให้มานะคะเพิ่นให้มาแล้วก็นวดให้เพิ่นชั่วโมงหนึ่งเพิ่นเลยให้เทปเครื่องนี้มาดังดีดีห้างๆนี่พี่น้องนี่ มันบ่ได้ห้างเด้อฝาตัวนี้มันหลุดออกซื่อๆยังเปิดเทปได้สบายนะคะอันนี้ซื้อเองตั้งแต่ปี 2534 ตัวนี้เปิดเทปบ่ได้แล้วแต่ว่าวิทยุ FM AM ใช้ได้ปกติ นะคะอันนี้แม่น้องบางอ่อนให้มา น้องบางอ่อนให้มานะคะเครื่องนี้ค่ะเป็น FC หมอลำเสียงวิหคค่ะมาเบิ่งทางม้วนเทปปะนี้พี่น้อง ม้วนเทป ก็สิมีหลากหลายรูปแบบค่ะโซนทางฝั่งนี้ก็สิเป็นลำเลืองต่อกลอนของศิริพรอำไพพงษ์นะคะนี่ แล้วก็ลูกทุ่งแน่ผสมประสานกันแล้วก็ส่วนใหญ่โซนทางนี้สิเป็นเฉลิมพลมาลาคำนะคะนี่ทางนี้สิเป็นเฉลิมพลมาลาคำ ไก่ฟ้าดาดวง ตรงกลางนี่ก็สิมีของ อันนี้ของพี่นางสิริพรนะคะชุดที่11 ชุดย้านบ่มีชาติหน้านะคะนี่ อันนี้พี่ผึ้งพุ่มพวงดวงจันทร์ มียายไฝมักหลายสไตล์เด้อค่ะ บ่ได้เจาะจงสิมักแต่ผู้ใดผู้หนึ่งนะคะ มีจั่งพี่จินนี่ก็มีเป็น 10 กว่าม้วนเลยเด้ค่ะ พี่จินนี่มีทุกยุคทุกสมัยเลย ตั้งแต่ชุดวานเพื่อนเขียนจดหมาย แรงงานข้าวเหนียว โสดบริสุทธิ์ มีหมดเด้อค่ะพี่น้อง ของพี่จินนี่หลายคือกันเด้ อันนี้จะเป็นศิลปินผู้ล่วงลับไปแล้ว คือคุณแววมยุรานะคะ อันนี้ยังเป็นปกยังเป็นซีลอยู่นะคะ ซีลนี่หมายถึงว่าทันได้แกะกระดาษห่อออก อันนี้จะเป็นพ่อป๊อกรุ่งโรจน์เพชรธงชัยนะคะ ชุดสายเปย์สายใจ เป็นหมอลำดังเมืองร้อยเอ็ดเด้ พ่อรุ่งโรจน์นี่ อันนี้จะเป็นพี่เป้าสายัณห์สัญญา เบิ่งดูพี่น้อง สายัณห์เนี่ยก็หลาย เดือนเพ็ญอำนวยพร ชุดโต้ลมชมทุ่งนะคะ พุ่มพวงดวงจันทร์นี่ หลายค่ะพี่น้อง เวลายายไฝเลือก ยายไฝก็สิอ่านนี่ มาจินตหราพูนลาภชุดที่ 9 เห็นไหม ชุดสาวอีสานพลัดถิ่น เบื้องหลังสาธิต นี่เห็นไหม ยายไฝก็สิอ่านแบบนี้ อันนี้พิมพาพร นี่ค่ะพี่น้อง โทรศัพท์ก็เข้ามาดีดี ยามเฮาเฮ็ดธุระ ยามเฮาถ่ายคลิปมันสิโทรเอา โทรเอา <laughs> ยามอยู่ซื่อๆบ่โทร อันนี้จะเป็นธนาพาโชคค่ะพี่น้องนี่ ตั้งแต่โซนนี้ก็ประมาณ 200 ม้วนค่ะพี่น้องค่ะ ประมาณ 200 ม้วน ที่เป็นตราสัญลักษณ์กรุงไทยออดิโอเนี่ย กรุงไทยออดิโอเนี่ยจะเป็นสาธิตเดือนเพ็ญนะคะ สาธิต อันนี้สาธิตทองจันทร์ทั้งหมดเลยที่เป็นกรุงไทยเนี่ย เรือหงส์เนี่ย เรือหงส์เนี่ยจะเป็นสาธิตทั้งหมดเลยค่ะ สาธิตทองจันทร์ทั้งหมดมีหลายชุด ว่าจะเป็นรักแท้คือแม่ผมแด่หญิงชายคู่นั้นค่ะ ไล่ขึ้นมาเลยค่ะ สาธิตทองจันทร์นะคะ หลายค่ะพี่น้อง ฟังทางนี้มุมนี้จะเป็นของหมอลำอมตะตลอดกาลรุ่นบุกเบิก บ่ว่าสิเป็นคุณอังคนางคุณชัย บานเย็นรากแก่น ปริศนาวงศ์ศิริ นี่เห็นบ่คะ บานเย็นรากแก่น ปริศนาวงศ์ศิริ ไล่ลงไปจนว่าฮอดสุดพื้นพุ้นล่ะค่ะพี่น้อง ตรงนี้ก็สิเป็นแม่พิมพ์ใจเพชรพลาญชัย ชาญชัยจตุรงค์ เดือนเพ็ญอำนวยพรนะคะ โซนทางนี้จะเป็นเดือนเพ็ญอำนวยพรหมดเลยนี่ เดือนเพ็ญหมดเลยค่ะพี่น้องนี่ นี่ เดือนเพ็ญหมดเลยนี่แถวนี้นะคะ เดือนเพ็ญก็มีเป็น 10 กว่าชุดค่ะพี่น้อง หลายค่ะ มันหลายแฮงค่ะพี่น้อง มันอธิบายบ่หมด อันนี้จะเป็นแม่ไหมแว่นทิพย์ ต้นตำรับเลย แซวผู้บ่าว แซวผู้บ่าวสาวเลยยังคอย ชุดที่สองนี่คือชุดแซวผู้บ่าวของแม่ไหมแว่นทิพย์นะคะ เป็นต้นฉบับยังเปิดได้ดีๆอยู่ บ่เสียบ่ย่านจักม้วนเด้อนี่พี่น้อง บ่คือแผ่นซีดีเด้ แผ่นซีดีนี่มันสิ แผ่นซีดีนี่มันสิลายแล้วมันสิใช้บ่ได้แต่ว่าม้วนเทปนี่เก่าปานใดนี่บ่หนุ่มนาข้าวสาวนาเกลือ เก่าปานใดก็ใช้ได้นะคะม้วนเทปหนุ่มนาข้าวสาวนาเกลือแบ่งลูกคนละครึ่งนะคะพ่อสรเพชรพินโยกับ แม่น้องนุชดวงชีวันนะคะซุมื้อนี้ก็ต้องได้เอิ้นเพิ่นคุณพ่อคุณแม่แล้วนะคะ เพิ่นดังตั้งแต่สมัยยายไฝอยู่ป.5 ป.6 พุ่น พิมพาพรสิริชุดนี้ม่วนนะคะนี่สาวติ๋มโดดตึกนะคะ พิมพาพรสิรินี่ก็หลายเป็น10 10ชุดคือกันนะคะพี่น้อง ลุงโลดเพชรธงชัยสิริพรนี่หลายกว่าหมู่ สิริพรอำไพพงษ์หลายกว่าหมู่นะคะประมาณของสิริพรที่ยายไฝเก็บไว้นี่ประมาณ เกือบ20ชุดอะค่ะพี่น้อง20ชุด นี่ค่ะ ยามกลับมาบ้านก็มาเปิดฟัง มาเปิดฟังค่ะ ตั้งแต่กี้ สิเว้าสู่พี่น้องฟังว่าสมัยช่วงปี2530นี่คือช่วงยายไฝจบป.6 ออกจากโรงเรียนป.6 คือปี29ปี30นี่เริ่มออกไปเฮ็ดการเฮ็ดงานกรุงเทพ ไปเฮ็ดงานกรุงเทพนี่เริ่มต้นที่เงินเดือน400นะคะเงินเดือน400ความใฝ่ฝันที่อยากได้ที่สุดก็คือเทปนะคะเทปคาสเซ็ตอยากได้เพราะว่าเป็นคนมักฟังเพลงฟังลำมาแต่น้อยค่ะพี่น้องอยากได้เทปคาสเซ็ตเวลาไปเที่ยวสวนจตุจักรเวลาไปเที่ยวตลาดนัดก็สิไปเบิ่งม้วนเทปไปเบิ่งเทปคาสเซ็ตนะคะก็สิอยู่ที่ราคา500 บาท600 บาทนี่โอ้ยอยากได้หลาย คันลำโพงสองข้างก็สิประมาณ1,000 กว่าบาทจังซี่เนาะพี่น้องเนาะ คันลำโพงสองข้างในลักษณะแบบนี้ก็สิ2,000 กว่า1,000 กว่าจังซี่แหมคันมีลำโพงข้างเดียวก็500 600อยากได้แฮงนะคะเวลาไปเที่ยวตลาดนัดสวนจตุจักรจังซี่ก็สิไปยืนเบิ่งหม้องเขาขายม้วนเทป ม้วนเทปอย่างกรุงไทยออดิโอสาธิตทองจันทร์เดือนเพ็ญอำนวยพรนี่ม้วนละ45 บาทนะคะเพิ่นขึ้นปกไป65แต่ขายตามแผงเทปนี่คือ45 บาทค่ะ อันนี้จะเป็นเสียงพิณถิ่นอีสานนี่ยายไฝมีครบประเดี๋ยวเสียงพิณถิ่นอีสานนี่มีทั้ง4ชุดเลย พรศักดิ์ส่องแสงนี่ค่ะพรศักดิ์ส่องแสงอยู่โซนนี่ค่ะมีหลายชุดคือกันสาวจันทร์กังโกบลอยแพ มาไล่ใจดำนะคะเสือขาดจ้องปองเจงแปงมีหมดค่ะพี่น้อง เวลาไปย่างตลาดนัดเอาเว้าต่อเวลาไปย่างตลาดนัดจตุจักรนี่เขาเจ้าสิเปิดมีแผงเทปเนาะเพิ่นก็สิเปิดม่วนใดกำลังดังนี่เพิ่นสิเปิดให้คนฟังในยุคที่ยายไฝไปเฮ็ดงานกรุงเทพนี่ศิลปินที่ดังที่สุดคือสาธิตทองจันทร์เดือนเพ็ญอำนวยพร จินตลาพูนลาภพิมพาพรสิรินะคะ ยุคนั้นสิริพรสิทันได้ดังปานใดแต่ว่าก็เริ่มซ้อแซ่ขึ้นมาแล้วยายไฝก็ซื้อไว้อยู่ชุดบวชชีหนีรักเสือแรงหลงรักจังซี่ค่ะอันนี้พี่เปเล่นะคะเปเล่ชาญชัยจตุรงค์ชุดนี้ก็ม่วนค่ะอันนี้ชุดแรกของหัวหน้าเอ็มอภัสราค่ะนี่พี่น้อง อันนี้พ่อปอฉลาดน้อยส่งเสริมโอ้มีแต่หมอลำมีแต่คุณภาพพ่อประสานเวียงสีมา พิมพ์ใจเพชรพระล้านชัยค่ะพี่น้อง ไก่ฝ่าดาดวง อันบ่มีเงินซื้อไปยืนฟังเขาเปิด ไปยืนฟังเขาเปิดอยู่อันแผงเทป ยืนฟังแล้วก็ทำท่าย่างไปส่องเบิ่งไปก้มเบิ่งตามแผงเทปที่เขาวางไว้ ที่ไปส่องเบิ่งนี่ญ้อนว่าอยากเห็นว่าศิลปินผู้นี้ชื่อเป็นผู้จั่งใดอยากเห็นในรูปในปกเทปนะคะสาธิตเป็นหน้าตาจั่งใดเดือนเพ็ญเป็นหน้าตาจั่งใดจินตหราเป็นผู้จั่งใดนี่ไปเบิ่งนำปกเทปแต่ว่าบ่มีเงินซื้อ เพราะว่าเงินก็ต้องแพงไว้ถ้าเก็บมาบ้านยามสงกรานต์ เพราะว่าเงินเดือนมันน้อยช่วงนั้นเนาะพี่น้องเนาะเงินเดือนน้อย บัดทีนี้เริ่มมามีเงิน เริ่มมากล้าซื้อสะสมกับปี 2534 35ยายไฝเฮ็ดงานหลายตำแหน่งนะคะ ล้างรถอยู่ในปั๊มแห่งหนึ่งที่ถนนเจริญผลกรุงเทพ ล้างรถ แท็กซี่รถสามล้อนะคะล้างรถแล้วก็กวาดปั๊มเป็นแม่ครัวเงินเดือน 1,500พี่น้อง เงินเดือน 1,500เฮ็ดสามหน้าที่ แผนกละ500ทำความสะอาดปั๊มก็500เฮ็ดกับข้าวก็500ล้างรถก็500นะคะก็เลยเริ่มมีเงินเลยเริ่มซื้อเริ่มเก็บ ม้วนเทปที่ซื้อด้วยเงินตัวเองม้วนแรกก็คือพบรักหัวลำโพงของสิริพรอำไพพงษ์นะคะ แล้วก็สิริพรชุดบวชชีหนีรักชุดเสียแรงหลงรักแล้วก็ซื้อเดือนเพ็ญชุดพื้นเมืองอีสานพื้นเมืองอีสานนี่ซื้อ3เทื่อค่ะพี่น้อง ซื้อ3เทื่อ3ม้วนนะคะทุกมื้อนี้ก็ยังเหลือเก็บอยู่ สาธิตทองจันทร์ชุดแด่หญิงชายคู่นั้นก็ซื้อ2เทื่อ3เทื่อเพราะว่ามันหย่ำมันฟังบ่ได้อรรถรสเฮาก็ไปซื้อใหม่อีก นะคะทุกมื้อนี้คือ มีหลายค่ะเก็บไว้หลาย แล้วก็สิมีเพจเกี่ยวกับคนฮักม้วนเทปเทปคาสเซ็ตอิหยังซี้แหมค่ะเชื่อบ่ว่ามีคนทักแชตมาขอซื้อนำยายไฝนี่บางม้วนนี่ราคาเป็นพันแต่ยายไฝบ่ขายเพราะว่าเพิ่นเอาไปลง YouTube นะคะยายไฝบ่ขายเพราะว่า เราบ่ได้มีไว้ท่าขายเรามีไว้ท่าฟังเนาะค่ะพี่น้องอันนี้สุนารีราชสีมาทั้งหมดเลยนะคะเนี่ยแถวนี้สุนารีทั้งหมดเลยเอ้าไล่ให้ฟังว่ามีจักม้วน1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20สุนารีมี20ชุดค่ะพี่น้องสุนารีราชสีมานะคะจักสิมักบ่มักล่ะพี่น้องว่าเฉลิมพลก็ประมาณ10กว่าชุดนะคะลำเรื่องต่อกลอนก็มีค่ะพี่น้องเป็นลำเรื่องต่อกลอนนี่สิเป็น3ม้วนจบเรื่องนะคะ ลำเรื่องต่อกลอนทำนองกาฬสินธุ์อยู่บ้านดูใหญ่พุ่นบ้านแม่พุ่นก็มีหลายเด้อค่ะ พวกฟ้าสีครามพวกดอกฟ้าสารคามแต่ว่าอยู่นี่สิมีอยู่แค่บ่กี่เรื่องนะคะนี่ เรื่องกระด้งตื่นแมว อันนี้แอดมินช่อง YouTube หมอลำสัมมปีเพิ่นให้เป็นของฝากยายไฝมานะคะสำหรับเรื่องนี้ นะคะเอามื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งของสะสมยายไฝนะคะขอบคุณพี่น้องที่ติดตามฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดซับค่า Subscribe ใบบักกูดนี่เด้อค่ะเด้อขอบคุณหลายๆค่ะ